แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่สาร
ให้แต่มาเทสแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้วแต่แม่เขาไม่เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสุภกิจนะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับก็ออกมาปรากฏตัวทันทีพร้อมกับป้ายวัดบอกไว้บอร์ดอันนี้นะเขียนว่าไม่เอาพรรคภูมิใจไทย แล้วก็มีการไปถ่ายรูปทักทาย นะครับทันทีที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฐ์เนี่ย เจอรูปของ ก็
เลือกกรณิตไม่มีผิดหวังบอกกันดังๆชาวกทมพรรคภูมิใจไทยพักคนซื่อสัตย์มุ่งใส่คนคนมีการศึกษารำบันสอง ไปเดินเข้าคูหาไป
มาตั้งตู้นี้ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นะครับสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ส่วนพี่น้องประชาชนจะคิดว่าใครถูกใครผิดมันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน
โกหก หรือจะโกหก
ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวดินแดงชาวกทมและชาวไทยทุกคนครับพี่น้องครับ
ไอ้หนูโกหก พวกมึงจะติดกัญชาลูกหลานมึงจะติดกัญชา อ่ะเอาของมาเลย อ่ะพี่น้องคนไหนที่ไม่สนับสนุนกัญชามาหาผมนี่ ผมสายเขียวผมเอาไปเลยไอ้พวกไอ้พวกป้ายมาอยู่ข้างหลังนี่ผมบอกตรงๆว่าผมมาป่วน บอกตรงๆไม่ต้องไปโกหกผมตั้งใจมาป่วนและผมจะไปป่วนทุกเวทีเพราะอะไรครับเพราะนี่คือการปกป้องสังคมไทยปกป้องเยาวชนจากยาเสพติด จากยาเสพติดซึ่งนายอนุทินเป็นผู้นำเอาเข้ามาในสังคมพี่น้องใครอยากจะได้กัญชายาเสพติดไปให้ในครอบครัวไปให้ในชุมชนแน่นอนครับไม่มีใครต้องการ ดังนั้นเราต้องต่อต้านอย่าไปเลือกพรรคบ้ากัญชาอย่าไปเลือกครับพี่น้องพูดกันปากต่อปากเอาบัตรไปยังไอ้หนู ตรงนี้ที่มึงควรจะอยู่ มาดิมาดิอย่าไปปล่อยอย่าไปปล่อยอย่าไปพูดไอ้ที่มึงพูดอะไม่จริงเพราะไอ้ที่จริงคือมึงเอากัญชาเข้ามาในสังคมไทยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เวทีหนูต้องมาอยู่ที่กรงหนู พี่น้องครับการนำกัญชาเข้ามามอมเมาเยาวชนผมจำเป็นจะต้องต่อต้านนี่นี่นี่อย่าบังมุกอย่าบังเข้ามาใกล้ๆกูหน่อยมันจะไปทำหาอะไรไกลๆนี่เลือกพรรคผิดลูกติดกัญชาคิดดูแล้วกันแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าคุณอยากให้ลูกคุณเสพกัญชาหรือเปล่าคุณอยากให้ลูกคุณเสพกัญชาคุณเห็นว่าไอ้คนไหนที่มันเชียร์พวกมันเสพไงพอมันเสพมันก็ติดไงพอมันไม่ได้ติดมันไม่เสพมันก็คลั่งไงมันคลั่งมันหูแว่วมันจิตหวาดระแวงพี่น้องครับถ้าพี่น้องมีเยาวชนมีลูกหลานผมคือตัวแทนของท่านผมไม่มีเบอร์ผมไม่มีพรรค ผมมาของมาแจกเนี่ยเงินในกระเป๋าผมผมเตือนท่านผมไม่ได้มาแย่งคะแนนพรรคภูมิใจไทยเลยเพราะผมไม่มีพรรค ผมไม่ได้เป็นนักการเมือง แต่ผมมาเตือนท่านมาเตือนถึงลูกหลานท่านมาเตือนถึงสังคมถึงครอบครัวของท่านว่าท่านอยากจะเอากัญชาเข้ามาให้ลูกหลานท่านเสพหรือเปล่าเพราะทุกวันนี้มันขายได้อย่างเสรีท่านก็เห็นอยู่แล้วขายได้ทั่วไปซื้อเท่าไหร่ก็ได้บุหรี่นี่ยังอันตรายน้อยกว่าเพราะบุหรี่มันยังมีเขียนหน้าซองแต่กัญชาไม่มีเขียนกัญชาไม่มีเขียนแล้วใครเอาเข้ามาแล้วทำไมไม่มีกฎหมายควบคุมก็นี่ไงคนที่พูดอยู่บนเวทีนี่แหละเป็นคนเอาเข้ามาเป็นคนนำเข้ามาดังนั้นถ้าพรรคภูมิใจไทย ได้สส เขตดินแดงเมื่อไหร่ก็จะต้องเปลี่ยนชุมชนดินแดงว่าเป็นชุมชนกัญชาเพราะเขาจะเอากัญชามาให้นะเดี๋ยวนี้ภาคใต้ภูมิใจไทยหาเสียงโดยใส่เมล็ดกัญชาแจกแจกใส่ถุงแล้วปั๊มตาแจกพี่น้องครับวันนี้ผมมาต่อต้านให้พวกท่านผมไม่ใช่พรรคการเมืองผมไม่มีเบอร์ไม่มีพรรคแต่วันนี้ผมมาต่อต้านให้ท่านให้บุตรหลานท่านปลอดจากกัญชาพวกนี้คือเหยื่อ คนนั้นคือเหยื่อเด็กต่างๆเหล่านั้นล้วนเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อในการเสพกัญชาที่ไม่มีการระมัดระวังและคนที่พูดก็ยืนอยู่บนนั้นเดี๋ยวมันออกมาผมจะต่อยมันที่คางเลยเดี๋ยวคอยดูแล้วกันมันออกประตูนี้อยู่แล้วผมรู้ดังนั้นเนี่ยผมจะรอมันนะผมจะรอมันเดี๋ยวมันมาก่อนเถอะนะไอ้พวกเด็กๆพวกนั้นน่ะผมไม่สนใจหรอกนะมึงจะประท้วงไงกูไม่เป็นไรนะแล้วผมบอกก่อนนะผมอยู่เขตนี้บ้านผมอยู่นี่ดังนั้นผมมีสิทธิ์ผมจะไปไหนก็ได้ถามว่ามาป่วนหรือเปล่าเออกูมาป่วนทำไมก็นี่มันเขตบ้านกู
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย